สวัสดีครับ monzyshop.com นะครับนี้จะมาตั้งการตั้งเวลากล้องแอบถ่ายนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นกล้องพวกนี้หรือกล้องต่างๆ จะมีการตั้งเหมือนกันโดยการ เข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ ใส่ memory เข้าไปนะครับ เสียบ memory ที่คอม แล้วก็เข้าไปในไดรฟ์นั้นนะครับ ก็จะเจอไฟล์นี่นะครับ ไฟล์เป็น Notepad นะครับ มันจะให้เราสร้าง2ไฟล์ อันนี้ไฟล์แรก นะครับ อีกไฟล์หนึ่งก็สร้างกับ คลิกขวาขึ้นมานะครับ เลือก new เลือกคำว่า notepad เนี่ยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า time ปุ๊บ เสร็จแล้วในอันแรกนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นเวลาปัจจุบัน สังเกตดู มันจะเป็นเวลาแบบนี้นะครับ อันนี้ปี 2016 เดือน 6 วันที่ 4 เวลา 10:10 น.นะครับ ไฟล์แรก อันนี้ไฟล์แรกแล้วก็เซฟ ทำการเซฟ ปึ๊บ แล้วก็อีกอันหนึงเหมือนกันนะฮะ Time.txt แล้ว copy เข้าไป นะฮะ 10 โมง เสร็จแล้วทำการเซฟค่า yes อันนี้เห็นก็จะเราก็จะมี2ไฟล์นี้นะครับ ให้เราทำการเอาเมมออกมา eject ออกมา แล้วก็เอามาใส่ถอด memory ออกมานะฮะ ถอด memory ถอด memory จากการ reader นี้ออกมา ปึ๊บ แล้วก็มาใส่กับตัวกล้อง เสร็จแล้วเราก็เปิดตัวกล้องให้มันทำงาน มันก็จะเริ่ม ตั้งเวลาเป็นเวลาใหม่ ก็การใช้งานก็แค่นี้ครับ ถ้ามีสงสัยก็ถามเรามาได้ครับ มา monzyshop.com ขอบคุณมากครับ